มาอัปเดตข่าวกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์บอลในค่ำคืนนี้ Official เลยนะครับ สดๆร้อนๆ แฟนเรือเฮ เรือทีมแรกประกาศถอนตัวออกจากซุปเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดยืนยันอย่างเป็นทางการว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประกาศถอนตัวจากซุปเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านการแถลงจากสโมสรสั้นๆว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ขอยืนยันว่าได้ดำเนินตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการ เพื่อถอนตัวออกจากกลุ่มพัฒนาแผนสำหรับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้ ทำให้เหล่าบรรดาแฟนบอลเรือใบสีฟ้าต่างประเทศนะครับ แม้กระทั่งตัวนักเตะเองต่างไปคอมเมนต์ยินดีและขอบคุณสโมสรที่ฟังเสียงและให้ความสำคัญกับแฟนบอลของตัวเองนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นสำหรับข่าวนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ นะครับไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอล ในค่ำคืนนี้กันต่อเลยนะครับ
คืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ เวลาตีสองสิบห้านาที ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะยกทัพบุกไปเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าถึงถิ่นวิลล่าพาร์ค ในเกมนี้นะครับแมนซิตี้ต้องการที่จะแก้ตัว เนื่องในเกมล่าสุดศึก เอฟ เอ คัพ พ่ายต่อสิงห์บลูเชลซี ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย และในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แมนซิตี้จ้องจับถ้วยนี้ในซีซั่นนี้อย่างแน่นอน ด้วยคะแนนนำที่สองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถึง แปด แต้มนะครับ แต่ฟอร์มระยะหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าดีเลยทีเดียว สิบ นัดหลังสุดนะครับ ชนะถึง แปด เกมเสมอ สอง และยังไม่แพ้ใคร ในเกมนี้นะครับ ฝั่งสีฟ้าต้องการที่จะบุกไปกำชัยเหนือทางด้านแอสตันวิลล่าเพื่อเว้นระยะห่างของช่องคะแนน การันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้ ในรายของนักเตะ ตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับ ก็ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าความฟิตแล้วก็อาการบาดเจ็บยังหายไม่ทันในนัดนี้ เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บในนัดที่ผ่านมา แต่ตัวหลักอื่นๆนะครับ ก็คาดว่าไม่มีปัญหาอะไรมารบกวนในการจัดทัพของทางด้านเป๊ป กัวเดียโลล่าอย่างแน่นอน ถึงแม้บุกไปยังถิ่นของวิลล่าพาร์คนะครับ แต่ว่าตัวผู้เล่นและการจัดสรรภายในทีมยังเหนือกว่าทางด้านเจ้าบ้าน แม้ฟอร์มระยะหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะดูแผ่วไปบ้างนะครับ ด้วยผลงานแพ้ สอง ชนะ สาม ใน ห้า นัดหลังสุด เกมนี้แมนซิตี้ต้องการที่จะคว้าชัย แม้ในวันอาทิตย์นี้นะครับ มีเกมที่สำคัญมากๆ อย่างการชิงชนะเลิศ กับสเปอร์ก็ตามนะครับ ในเกมนี้นะครับแมนซิตี้ก็คาดว่าเน้น สาม แต้ม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ มีผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันนะครับ แผงกองหลัง สี่ คนนะครับ เป็นเจากอนเซโล อเมริกลาป็อก รูเบนดิอาร์ต และอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกนะครับ กองกลางสามคนนะครับ เป็นเฟอร์นันดินโญ โรดิโก และอินคายกุนโดกัน สามประสานแดนหน้านะครับ ก็คือริยาดมาเลส ฟิลโฟเดน และเบเนโดซิลวานะครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เรามาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ไปดูที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ ห้า เกมหลังสุดนะครับ เกมแรกจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ เสมอกับวูฟแฮมตัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมที่สองนะครับ เสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในเกมที่สาม แพ้ให้กับสเปอร์ สองประตูต่อศูนย์ ในเกมที่สี่ ชนะฟูลแลม สามประตูต่อหนึ่ง และเกมล่าสุดนะครับ แอสตันวิลล่าบุกไปพ่ายลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูทางฝั่งสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรากันบ้างนะครับ ห้า เกมหลังสุดนะครับ เกมแรกจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ ก็ชนะเลสเตอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ในเกมที่สอง ชนะดอร์ทมุนด์ สองประตูต่อหนึ่ง ในเกมที่สาม แพ้ให้กับลีด หนึ่งประตูต่อสอง ในเกมที่สี่ ชนะดอร์ทมุนด์ สองประตูต่อหนึ่ง และเกมล่าสุดนะครับ แพ้ให้กับเชลซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพนะฮะ เอาละครับ และทั้งหมดนะครับก็เป็นสถิติแล้วก็ความพร้อมของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราที่จะพบกับแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้ ส่วนเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้านะครับ มีความคิดเห็นแตกต่างกับแอดมินอย่างไรนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะตามไปตอบเลยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าได้ร่วมสนุกกันนะครับ เพื่อชิงสติกเกอร์คุณภาพนะครับ อย่างสติกเกอร์ชมรมแมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ กติกาง่ายๆนะครับ กติกาข้อแรกนะครับ ให้ทายผลสกอร์คู่นี้นะครับว่าสกอร์คู่นี้นะครับ หลังจบการแข่งขันจะออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ กติกาข้อที่สองนะครับ ให้ทายว่าใครเป็นคนยิงคนแรกนะครับ ในเกมนี้ ปิดการทายผลเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ